เอาว่าจั่งใดจังหวะนี้เนาะ พุ่มปาฏิหาริย์ของเราเนาะบ่ฮู้ว่าสิลาดรอดได้หรือบ่เนาะรอดใกล้ตายแล้วว่าจั่งใดแทงเข้าไปอื้ยได้เสยเนาะเอามันสวย
ไปกับเขาก็วาสนาผู้ใดเนาะได้รักได้ดูแลเธอและมันเป็นใครเนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบ้านฝันดีกับเธอตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า
สบายดีสาวบายเจนคนมื้อนี้อ้ายเนาะก็ได้กดแรงตามเคยเนาะกดห้ามานำแคนอ่าอ้ายก็ได้เจอเนาะมีกาซ่าโอ้โหอยากได้เด้แต่ตังค์ไม่มีว่ะ <laughs> ฮ่าอ่าช่วงนี้เนาะอ้ายเห็นก็จะว่า dyrroth เนาะกำลังมาแฮงเนาะเอามาฟาร์มเนาะ damage เนาะโคตรแฮงเนาะได้ทั้งต้นทั้งปลายเนาะอ่าเดี๋ยวมื้อนี้เนาะอ้ายก็จะมาลองลิ้นให้เบิ่งเนาะสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวให้เบิ่งในเกมกันเลยเอาว่าจั่งใดจังหวะนี้เนาะพุ่มปาฏิหาริย์ของเราเนาะบ่ฮู้ว่าสิลาดรอดได้หรือบ่เนาะรอดใกล้ตายแล้วว่าจั่งใดแทงเข้าไปอื้ยได้เสยเนาะเอามันสวยเอามันเอามันซ้ายเอาบังเอามันเฮ้ยซีซีเฟนนี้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 สู้จั่งใดบ่มีมานากับบ้านเสริมเลือดแล้วขนกันมานะ <laughs> เอาว่าจั่งใดจังหวะนี้เนาะเต่าเกิดเนาะบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้หรือบ่เนาะเฟนนี้มาแล้วเลือดโลเนาะเฮาก็เอาเต่ากันเนาะสวยจังหวะนี้คากุระฮุบงามเบลิกคอมโบคอมจ้อยไปเนาะจังหวะนี้คูฟ้าน่าจะรอดเอาว่าจั่งใดจังหวะนี้เนาะหวานๆเฮาถือคูฟ้าโดดตบเนาะเฮาเข้ามาซอยเนาะเฮ้ยคูฟ้าคูฟ้ามานี่ก่อนมาล้มกันก่อนสิไปใส่เฮ้ยโบดี้โบดี้ห้าวอ่ะโบดี้เอ้ยเกือบตายเอาว่าจั่งใดจังหวะนี้เนาะกินเวียเนาะเลือดน้อยกินเวียมานี่ก่อนโอ้โหโซโลโซโลมีคือกันเด้อเฮ้ยขอดักก่อนซีซียังเห็นซีซีเนาะเลือดน้อยโอ้โหบ่ตายไปเลยจ้าโอ้โหโอ้โหคันนี้เรียบร้อยซีซีมานี่ก่อนขอล้างแค้นเมื่อกี้นี้ดูมานี่มานี่แทงบาทหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยฟินี้อีกแล้วฟินี้อีกแล้วเอาว่าจังได๋จังหวะนี้เนาะคอมโบคอมจ้อยของทรายโดดเข้าไปแล้วเนาะเบลิกอันติโอ้โหถึกโยโย่เนาะออกบ่ได้เนาะถึกโยโย่โอ้โหเรียบร้อยถึกโซลามไว้เนาะเอาว่าจังได๋หวานๆเอามันเก็บเก็บงานสิตายไปแล้วบินจังหวะนี้ไหลไหลบ่ตายเนาะแต่หลอดเอาตีบ้านอยู่เนาะอ่าเกมนี้อายก็ชนะไปได้เนาะสำหรับการกดแรงกดห้าเนาะอ่าบ่ได้ เอ็ม วี พี ว่ะแทงได้อะโอ้บ่ได้เสยบ่ได้จังได๋ก่อน